สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันเลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีครบที่เดียวจบครบวงจรครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด over เท่านั้นนะครับเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี นะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนใครอยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครนะครับ หากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคัดเน้นๆวันนี้ศึกฟุตบอลเตอร์กิชครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชีวาสปอร์พบกับอันตันยาสปอร์ครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านกันครับผลงานสิบนัดหลังสุดชนะสองเสมอหกแพ้สอง ชนะราคาไปเพียงสี่นัดครับ ในส่วนของทีมเยือนนะครับเก้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอห้าครับกินราคาไปถึงแปดนัดครับ ทั้งคู่พบกันห้านัดหลังสุดนะครับเป็นฝ่ายของอันตันยาสปอร์ทีมเยือนครับกินราคาไปได้ทั้งสี่นัดรวดจากห้านัดล่าสุดครับ เรทแฮนดิแคปเปิดมาที่ชีวาสปอร์ต่อครึ่งลูกครับ สกอร์สูง สองลูกควบสองครึ่งครับ ในเรทครึ่งลูกนั้นครับอันตันยาสปอร์กินราคาไปได้ถึงสี่นัดจากห้านัดครับ จากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับดูเหมือนจะเป็นทีมดูเหมือนจะเป็นทีมเยือนที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านะครับแต่ก็ยังเปิดเรทมาที่เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกครับ ดูเหมือนจะสูงไปนะครับไม่สัมพันธ์กับฟอร์มของทั้งสองทีมเลยครับคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดหลอกซะมากกว่าครับ ขอวางไปที่อันตันยาสปอร์รองครึ่งลูกครับสกอร์ที่คาด อันตันยาสปอร์ชนะชีวาสปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หากใครสนใจบอลสดนะครับหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่นี่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ